สวัสดีค่ะ นักเรียนม.2 ห้อง 1 ถึงห้อง 5 นะคะ มาพบกับครูกวางอีกครั้งนะคะ วันนี้อาจารย์จะมาสอนเรื่องอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว ซึ่งเป็นบทที่ 1 ของภาคเรียนนี้นะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ภาพที่นักเรียนเห็นทางซ้ายมือ คือภาพอะไรคะ อาจารย์ขยายนะคะ เป็นภาพ เขตตรวจจับความเร็วเป็นป้ายเนาะ ความเร็วเนี่ยเขาจับเวลา 24 ชั่วโมงเลยนะคะ มีเลขขึ้นเป็นเลขอะไร 80 เสร็จแล้วด้านล่างมีข้อความว่าจำกัดความเร็วจำกัดความเร็วเป็นอย่างไร นักเรียนคิดว่าถ้าเราขี่มอเตอร์ไซค์หรือขับรถยนต์ไปเนี่ย นักเรียนคิดว่า ป้ายนี้บ่งบอกอะไร ช่วยกันคิดนะ ป้ายนี้บ่งบอกอะไร บางคนตอบถูกแล้วนะคะ ป้ายจราจรจำกัดความเร็วนี้หมายความว่า ผู้ ขับขี่ ควร ขับรถ ด้วย อัตรา เร็ว อัตราเร็วเท่าไหร่ อาจารย์มีตัวเลือกให้นะคะ ว่าจะต้องขับด้วย น้อยกว่า 80 ตลอดเส้นเลย น้อยกว่า 80 หรือเราจะต้องถ้าขี่มอเตอร์ไซค์เราจะต้องบิดมอเตอร์ไซค์ต้องดูไว้ว่าต้อง 80 เสมอกันเลย หรือ ต้องมากกว่า 80 เท่านั้น ห้ามน้อยกว่านี้ ช่วยกันคิดหน่อย ช่วยกันคิดหน่อย ได้คำตอบแล้ว คำตอบก็คือ ต้องขับขี่ ห้ามเกิน 80 กิโลเมตรนะคะ ห้ามเกินเราสามารถใช้คำว่า ไม่เกิน 80 เวลาเราขี่รถ ไปดูที่ไมล์ของเรา มันจะขึ้นว่า km ต่อ HR หรือ 80 กิโลเมตร ต่อ ชั่วโมง เป็นแบบนี้ก็ได้นะคะ ต่อไป แบบฝึกหัด จากเหตุการณ์ด้านบนแบบฝึกหัดให้นักเรียนเขียนสัญลักษณ์แทนความสัมพันธ์ของการไม่เท่ากันต่อไปนี้มีด้วยกัน5ข้อ สัญลักษณ์ของการไม่เท่ากันมีด้วยกัน5ข้อข้อที่1สัญลักษณ์แทนความสัมพันธ์น้อยกว่า น้อยกว่าเราเคยเรียนมาแล้วนะคะมันจะเป็นคล้ายๆปากแหลมๆที่หันไปทางซ้ายบางคนจำไม่ได้อาจารย์วันนี้อาจารย์มีหลักจำนะคะ ถ้าสัญลักษณ์น้อยกว่า เอาปากแหลมๆเนี่ยทิ่มไปทางซ้าย ข้อที่2สัญลักษณ์มากกว่า ให้ทิ่มไปทางขวา หลักจำนะคะหลักจำ ถ้าเป็นน้อยกว่าให้เราใส่เครื่องหมายแบบนี้เสร็จแล้วให้เราเติมตัวปลา อาจารย์เติมตัวปลาและ เห็นไหมคะปลามันหุบปากแสดงว่ามันได้กินเหยื่อ น้อยมากเลยต่อไป มากกว่า อาจารย์เติมตัวปลา ปลาเป็นไงอ้าปากอ้าปากตลอดเลย แสดงว่ามันได้กินเหยื่อมากเครื่องหมายอันนี้จึงเป็นเครื่องหมายมากกว่า ต่อไป ข้อที่3สัญลักษณ์แทนความสัมพันธ์ไม่เท่ากับ ไม่เท่ากับ เราก็เขียนเท่ากับแล้วก็เขียนทับ ทับเหมือนระดับชั้นของเราเลยเช่น 2/1 อย่างเงี้ย ต่อไป ข้อที่4สัญลักษณ์ที่แทนความสัมพันธ์น้อยกว่าหรือเท่ากับ มี2สัญลักษณ์ในข้อเดียวเลย น้อยกว่าหรือเท่ากับ ก็ใส่น้อยกว่าเท่ากับจะสามารถเขียนขนานกันแบบนี้ก็ได้หรือ เขียนเท่ากับ ไว้ตรงด้านล่างก็ได้ต่อไปข้อที่5สัญลักษณ์ มากกว่าหรือเท่ากับเขียนขนานกันแบบนี้ก็ได้หรือ มากกว่าหรือเท่ากับอยู่ด้านล่างก็ได้ จะเห็นว่าสัญลักษณ์เราได้ทั้งหมด5สัญลักษณ์ 1 น้อยกว่า 2 มากกว่า 3 ไม่เท่ากับ 4 น้อยกว่าหรือเท่ากับ 5 มากกว่าหรือเท่ากับ ซึ่งสัญลักษณ์พวกนี้แสดงของการไม่เท่ากัน คือไม่ใช่เครื่องหมายเท่ากับนะคะ เราจะเรียนเรื่องอสมการ อสมการคือที่ไม่ใช่เครื่องหมายเท่ากับ ต่อไป ข้อที่2ให้นักเรียนเขียนประโยคสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์แทนข้อความต่อไปนี้ ซึ่งมีด้วยกันทั้งหมด 5 ข้อเหมือนเดิมเลย 5 ข้อนี้มีข้อความมาให้ ข้อแรก จากการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ควรจัดให้นักเรียนในห้องเรียนไม่เกิน 25 คน ขั้นที่ 1 เราต้องมาดูว่าข้อความใดในประโยคเนี่ยแสดงสัญลักษณ์ของการไม่เท่ากัน อาจารย์ทำเป็นตัวอย่างนะคะ อาจารย์วงคำว่าไม่เกิน นักเรียนคิดว่าคำว่าไม่เกิน ต้องเป็นสัญลักษณ์อะไร เหมือนด้านบน น้อยกว่า มากกว่า ไม่เท่ากับ น้อยกว่าหรือเท่ากับ มากกว่าหรือเท่ากับคำว่าไม่เกิน ไม่เกิน 25 คน หมายความว่าสามารถเป็น 25 ได้ น้อยกว่า 25 ได้ แบบไหนดีคะ ถูกต้องค่ะ เป็นน้อยกว่าหรือเท่ากับ เราเขียนสัญลักษณ์ไว้นะ น้อยกว่าหรือเท่ากับ ต่อไป เขาบอกว่าให้ x แทนจุดๆๆเราจะให้ x แทนอะไร เราก็มาดูว่าในประโยคนี้ข้อความใดที่แสดงถึงจำนวน ข้อความไหนคะ ถูกค่ะ ข้อความของจำนวนนักเรียนในห้องเรียน ถูกไหมคะ แสดงถึงการมีจำนวน เราก็มาเขียนว่าให้ x แทนจำนวนนักเรียนในห้องเรียน เมื่อให้ x แทนจำนวนนักเรียนในห้องเรียนแล้ว ต่อไปประโยคสัญลักษณ์คือเราให้ x แทนแล้วใช่ไหมคะ ให้เราใส่ x เลย จากนั้น ข้อความตรงไหนที่แสดงสัญลักษณ์การไม่เท่ากัน คำว่าไม่เกินใช่ไหมคะ น้อยกว่าหรือเท่ากับตามด้วยจำนวนเลยค่ะ ข้อนี้จะสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้เป็น x น้อยกว่าหรือเท่ากับ 25 เสร็จแล้วค่ะ ต่อไป ข้อที่ 2 ประโยคอ่านว่าส้มหนักเกิน 2 กิโลกรัม คำว่าอะไรที่เป็นข้อความแสดงการไม่เท่ากัน คำว่าเกิน เกิน 2 กิโลแสดงว่าไม่สามารถเป็น 2 กิโลได้นะคะ เพราะฉะนั้นคำว่าเกิน จึงจะต้องใช้สัญลักษณ์ว่า มากกว่า จากนั้นดูในประโยคอะไรที่แทน จำนวน ที่มันเกิดขึ้น ตรงไหนคะ เก่งมาก ส้มนั่นเอง เราก็เขียนให้ x แทนส้ม ดังนั้นประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้เป็น x มากกว่า 2 กิโลกรัมก็เขียนแค่เลข 2 ต่อไป ข้อที่ 3 จำนวนจำนวนหนึ่งน้อยกว่า 19 ข้อนี้ค่อนข้างง่ายเลย ข้อความที่แสดงการไม่เท่ากันคือ น้อยกว่า ให้เราใส่ไปเลยน้อยกว่า ข้อความเป็นเลข 19 ใช่ไหมคะเรารู้แล้ว 19 ให้ x แทน ประโยคตัวนี้อะไรที่แสดงจำนวนออกมา ตรงตัวเลยจำนวนจำนวนหนึ่งเพราะฉะนั้นข้อที่ 3 ให้ x แทน จำนวน จำนวนหนึ่ง ประโยคสัญลักษณ์ก็คือ x น้อยกว่า 19 แค่นี้เอง ต่อไปข้อที่ 4 ข้อนี้ค่อนข้างยากนะคะ2เท่าของผลต่างของจำนวนจำนวนหนึ่งกับ 6 ไม่น้อยกว่า 30 เราค่อนข้างเห็นแล้วใช่ไหมคะประโยคหรือข้อความตรงไหนที่แสดงการไม่เท่ากัน ไม่น้อยกว่านั่นเองคำว่าไม่น้อยกว่า ไม่น้อยกว่า30คือเป็น30ได้แต่ห้ามน้อยกว่า30มันจึงเป็นสัญลักษณ์ มากกว่าหรือเท่ากับ แล้วก็30นะคะ ต่อไป ให้ x แทนอะไร อะไรที่แสดงจำนวน ก็คือจำนวนจำนวนหนึ่งเหมือนเดิมค่ะ ให้ x แทนจำนวน จำนวนหนึ่ง ประโยคสัญลักษณ์เราต้องย้อนไปอ่านข้อความถ้ากรณีที่ข้อความมันยากนะคะอันนี้ค่อนข้างยาวเลย ข้อความบอกว่า2เท่าของผลต่าง2เท่า2เท่าก็คือ2ของก็คือคูณ ผลต่างก็คือการลบ ของจำนวนจำนวนหนึ่ง กับเลข6เมื่อเรามาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์จะได้ดังนี้นะคะ2เท่าของอาจารย์ใส่เป็นวงเล็บ2เท่าของจำนวนจำนวนหนึ่ง ซึ่ง จำนวนจำนวนหนึ่งนี้ คือผลต่าง กับเลข6ก็จะเป็น x ลบ6มากกว่าหรือเท่ากับ30ข้อนี้ค่อนข้างยากนะคะแต่อาจารย์เชื่อว่า หนูทำได้ ต่อไปข้อสุดท้ายแล้วข้อ5นะคะ ครึ่งหนึ่งของจำนวนจำนวนหนึ่งไม่เท่ากับ8ง่ายมาหน่อยนะคะไม่เท่ากับ ไม่เท่ากับใส่ไปเลย ไม่เท่ากับ8ต่อไป ให้ x แทน อะไร อะไรที่แสดงจำนวนมานะ จำนวนจำนวนหนึ่งนั่นเอง ให้ x แทน จำนวน จำนวนหนึ่ง ประโยคสัญลักษณ์ ประโยคสัญลักษณ์คือ ครึ่งหนึ่งคำว่าครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งเราสามารถเขียนว่า 0.5 หรือเศษ1ส่วน2ก็ได้นะคะในที่นี้อาจารย์เลือกเศษ1ส่วน2อาจารย์ก็เขียนเศษ1ส่วน2ของจำนวนจำนวนหนึ่งก็คือของ x ของก็คือคูณอาจารย์ใส่เป็นวงเล็บ ไม่เท่ากับ 8 แค่นี้เองก็ได้แล้ว ต่อไป เรามาตอบคำถามที่น้องผู้หญิงกับ น้องผู้ชายนะคะ คำถามมีอยู่ว่าอสมการที่มีตัวแปรเพียงตัวเดียว ก็คือมี x ตัวเดียวมี y ตัวเดียว มี a ตัวเดียวมี z ตัวเดียวที่เป็นตัวเดียวเนี่ยนะคะและตัวแปรนั้นมีเลขชี้กำลังเป็น1เลขชี้กำลังเป็น1คือเขาไม่ได้เขียนเลขชี้กำลังหรือเลขยกกำลังนั่นแหละมันจะเป็น1เสมอ เหมือนที่เราทำมานะคะตัว x อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นกำลังเป็น1เราจะเรียกว่าอะไร ช่วยกันคิดนะคะ ห้ามหนีนะ เราเรียกว่าอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว เสร็จแล้วสำหรับคาบนี้นะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งอสมการที่มีตัวแปรเพียงตัวเดียวและตัวแปรนั้นมีเลขชี้กำลังเป็น1เราเรียกว่าอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว แล้วพบกับอาจารย์ใหม่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายไปก่อนนะ